มนต์บทที่ 1 ใส่เกราะ มนต์บทที่ 2 เป็นยูนิคอร์น มนต์บทที่ 3 เป็นยูนิคอร์นไฟ มนต์บทที่ 4 เป็นยูนิคอร์นไฟบินได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับออกอาวุธในวันนี้นะครับผมมีใครเก่งถูกบ้างจากคลิปที่แล้วของแคนโจเม่นะครับทำของกัชของทีโอของแคนโจเม่มาเนาะต่อมาก็ต้องเป็นของน้องม้าเหล็กคนนี้นี่เองครับผมต้องใช้คำว่าม้าเหล็กตัวนี้ใช่ไหมเป็นเด็กปีศาจที่น่าสนใจในหลายๆมุมนะครับมีบทบาทการต่อสู้ครั้งแรกก็คือในช่วงการต่อสู้กับปีศาจพันปีเนาะซึ่งน้องม้าเหล็กนะครับผมชื่อจริงก็คือชไนเดอร์นั่นเองนะเป็นเด็กปีศาจที่ไม่สามารถพูดได้แต่ว่าพอมีเจ้าของหนังสือปุ๊บมันก็เลยทำให้เราต้องตั้งคำถามนะครับว่าเอ๊ะแล้วเขาจะสื่อสารกับเจ้าของหนังสือของเขาอย่างไรซึ่งต้องบอกว่าการต่อสู้ของม้าเหล็กนะครับที่ร่วมสู้กับเจ้าของหนังสือของเขาอย่างคุณกัปก้าซันบีมใช่ไหมมันก็เป็นการต่อสู้ที่มีการสื่อใจมีการสอดประสานความรู้สึกกันแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจวิธีการการต่อสู้สื่อถึงกันได้หมดเลยนะครับสื่อกันไม่ได้แค่เรื่องเดียวครับผมคือม้าเหล็กชื่อชไนเดอร์อันนี้คุณซันบีมก็ไม่สามารถไปถึงคำตอบนั้นได้อันนั้นก็เป็นอีกความน่าสงสารน่าเห็นใจอันนึงของม้าเหล็กนะครับวันนี้ก็จะเอาเรื่องราวมนต์ของม้าเหล็กนะครับผมซึ่งถ้าเอาเป็นมนต์ตามเนื้อเรื่องหลักจริงๆเนี่ยมีแค่4บทเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเอามนต์ที่อื่นๆที่สามารถใช้คำว่าเป็นมนต์ของม้าเหล็กที่มีการพูดถึงในเนื้อเรื่องในเกมอย่างเงี้ยนะครับก่อนหน้านี้ทำแบบว่าของกัชของ TO ของแคนโตเม่มาก็รู้สึกว่าจะมีเรื่องของมนต์ที่มันเป็นเกม original บ้างนะครับมันก็มีจำนวนน้อยกว่ามนต์หลักเนาะแต่ว่าของม้าเหล็กกลายเป็นมีจำนวนมนต์ในเกม original เกือบๆเท่าๆกับมนต์ในเนื้อเรื่องหลักเลยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็มนต์ที่อยู่ตามเนื้อเรื่องหลักตาม canon ของมังงะของอนิเมะเนี่ยมี4บทแรกที่จะพูดให้ฟังเนาะส่วนไอ้มนต์หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะ remark ไว้ให้ว่าที่มาที่ไปของการที่ว่ามีชื่อมนต์บทนี้มาแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะอะไรยังไงบ้างนะครับผมถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วมารู้จักกับมนต์บทแรกของเจ้ามาเหล็กเมรุเมรุเมนะครับผมโดยที่ว่ามนต์บทแรกจะมีชื่อว่าชูดรุกครับผมซึ่งอันเนี้ยผมจำได้ว่าตอนอ่านมังงะนะผมอ่านว่าชูดรุกครับผมซึ่งพอมาเป็นอนิเมะปุ๊บเนี่ยดันไปได้ยินว่าชูดรุกซึ่งก็ชอบคำว่าชูดรุกมากกว่านะครับก็เลยขอเรียกแบบนี้กันละกันเนาะซึ่งมนต์ชูดรุกนะครับเอาง่ายๆเลยคือเป็นมนต์เสริมพลังนั่นเองครับเกร็ดความรู้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องมนต์ก็คือมนต์ที่ลงท้ายด้วยคำว่ารุกรุกขุอะไรแบบนี้นะครับมันจะเป็นมนต์เสริมพลังซึ่งก็เป็นมนต์เสริมพลังโดยที่ตัวม้าเหล็กแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ใช้ในการโจมตีศัตรูด้วยร่างกายที่มีการเสริมเกราะเข้ามาแบบนี้นะครับเกราะก็จะออกเป็นแนวแบบว่าสีเงินๆนิดนึงม้าเหล็กก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่โจมตีศัตรูได้แบบมีแรงกระแทกนะครับซึ่งก็เป็นมนต์พื้นฐานของม้าเหล็กที่สามารถอัปเกรดเป็นมนต์บทที่2 3 4ซึ่งเป็นมนต์ที่จะทรงพลังมากยิ่งขึ้นไปกว่านี้ได้อีกทีหนึ่งนะโดยที่ว่ามนต์บทที่1ชูดรุกเนี่ยใช้ในตอนที่ต่อสู้กับดามอสนะครับเป็นศึกแรกของม้าเหล็กแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีการได้มนต์บทที่2ของม้าเหล็กณจุดๆนั้นเลยครับผมซึ่งถือว่ามีการปลุกพลังใจแล้วก็เคียวมาโรถึงกับสงสัยเลยนะครับว่าเวลาสั้นๆแค่นี้ม้าเหล็กได้มนต์บทที่2แล้วหรือนี่มนต์บทที่2ของม้าเหล็กจะมีชื่อว่าโกชูดรุกครับผมโกชูดรุกนะครับก็ จะเป็นมนต์ที่เหนือไปกว่าชูรุกคือมีการเสริมเกราะเสริมร่างกายของม้าเหล็กให้มีขนาดใหญ่โตที่มากยิ่งขึ้นนะครับเกราะดั้งเดิมที่เป็นสีเงินอย่างเงี้ยนะครับก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นเกราะที่แบบมีความแบบว่าส้มๆเหลืองๆแล้วก็มีสีแดงประกอบเข้ามาด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีส่วนเขาออกมาที่ทำให้ม้าเหล็กเนี่ยดูแล้วจะมีความสามารถในการใช้เขาเนี่ยโจมตีใส่ศัตรูได้ดีงามนะครับซึ่งแม้ว่าร่างกายจะตัวโตขึ้นเนาะแล้วก็มีเรื่องของเกราะที่อาจจะดูหนักขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ม้าเหล็กเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงแต่อย่างใดนะครับก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้คง speed ในระดับที่ควรจะเป็นได้นั่นแหละครับซึ่งด้วยความที่ว่ามันเป็นมนต์ที่ยังเล่นแค่ว่าสามารถเคลื่อนที่โจมตีได้ดีกว่าเดิมอ่ะก็อธิบายแบบนี้จุดที่ชัดเจนที่สุดก็คือเป็นเรื่องเขานั่นแหละเนาะซึ่งต้องบอกว่าพอเห็นมนต์บทที่1มนต์บทที่2มาอย่างนี้ท่านผู้ชมก็จะต้องสงสัยแน่ๆเลยว่าม้าเหล็กเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะเผาหนังสือใครสักคนหนึ่งเขาต้องทำอย่างไรซึ่งวิธีการก็คือเอาง่ายๆร่วมต่อสู้กับเพื่อนคนอื่นและให้เพื่อนคนอื่นเป็นคนเผาหนังสือศัตรูหรือไม่ก็ให้ม้าเหล็กต่อสู้หลอกล่อศัตรูแล้วก็ให้คุณซันบีมนั้นน่ะเข้าไปจิกหนังสือมาแล้วก็ทำการเผาหนังสือนะครับซึ่งอันเนี้ยก็เป็นวิธีการต่อสู้หลักๆที่ม้าเหล็กกับคุณซันบีมทำให้เราเห็นนะแต่ทีนี้นะครับถ้าเป็นมนต์บทที่3เป็นต้นไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยก็สามารถที่จะเริ่มใช้พลังมนต์ในการที่จะเผาหนังสือของอีกฝ่ายหนึ่งได้แล้วนั่นเองนะครับมนต์บทที่3จะมีชื่อว่า Dioemuru Shudoruku ครับผม Dioemuru Shudoruku นะครับผมหรือถ้าเป็นในของมังงะรู้สึกว่าเขาจะใช้คำว่า DOM นะครับมีแบบว่าตัดคำว่ารุในของชื่อมนต์ของภาษาญี่ปุ่นไปอะเนาะซึ่งเดิมทีเนี่ยโกชูดรุกเป็นมนต์ที่แบบว่าโกนะครับก็แข็งแกร่งขึ้นจากชูดรุกเลยใช่ไหมคราวนี้เป็น DOM นะครับมันก็จะเป็นมนต์ที่สื่อถึงความเป็นเปลวเพลิงร่างกายของม้าเหล็กเขาเนี่ยก็คือจะมีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยนะครับเกราะก็คือจะมีเป็นสีส้มทองนะครับแล้วก็จะมีเป็นสีแดงเป็นหลักนอกจากนั้นแล้วส่วนเขาที่ยังอยู่กับตัวเขาเนี่ยก็ยังอยู่อันนี้ก็คือมีร่างกายที่แทบจะเรียกว่าเป็นม้าเต็มตัวได้แล้วนะครับขนาดค่อนข้างใหญ่ขึ้นแล้วก็คุณซันบีมสามารถขึ้นไปขี่ได้นั่นเองครับโดยมนต์ Dioemuru Shudoruku นะครับผมจะมาในช่วงที่ต่อสู้กับคาร์ดิโอแล้วก็ซาวซ่านั่นเองซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเป็นศึกของไฟปะทะน้ำแข็งนะครับแล้วทีนี้เนื่องจากว่าเป็นการได้มนต์บทที่3อันนี้มาแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยยังไม่สามารถที่จะใช้ควบคุมมนต์ได้ดีเท่าไหร่นะก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าต้องฝึกฝนกันหลังจากนี้ไปนะครับโชคดีว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือม้าเหล็กสามารถที่จะแสดงจิตใจของเปลวไฟอันลุกโชนให้กับคาร์ดิโอได้สัมผัสได้แล้วทีนี้เนี่ยตัวของคาร์ดิโอก็จะมีมุมหวาดกลัวม้าเหล็กที่เป็นเปลวเพลิงลุกโชนแบบนี้นะครับการต่อสู้ครั้งนั้นก็เลยจบไปก่อนม้าเหล็กกับคุณซันบีมรอดมาได้แล้วก็สามารถที่จะมาฝึกฝนกันต่อได้อีกทีนึงโดยที่ว่ามนต์บทนี้นะครับเวลาใช้มันจะมีเปลวเพลิงทะลักออกมาจากร่างกายของม้าเหล็กแล้วการควบคุมไม่ได้ตัวนี้มันจะอันตรายกับคุณซันบีมในแง่ที่ว่ามนต์เนี้ยมันจะไปทำให้คุณซันบีมโดนไฟเผาร่างกายได้เลยนะครับซึ่งที่จริงมันเป็นไปได้แต่เนื้อเรื่องของกัชเบลมันคงไม่ต้องทำให้ dark ขนาดนั้นก็ได้นะครับเอาเป็นว่าร้อนได้นั่นแหละแต่ว่า ถ้าเกิดว่าฝึกฝนดีแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้คุณซันบีมไม่รับผลจากเปลวไฟที่ม้าเหล็กในร่างนี้ปล่อยออกมานะครับหรือกระทั่งว่าพวกเพื่อนๆพ้องๆเนาะถ้าเกิดว่ามาขึ้นขี่ม้าเหล็กแล้วม้าเหล็กปล่อยไฟขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมนเปลวไฟนั้นนะสามารถที่จะ control ไม่ให้ทำร้ายพวกเดียวกันได้นะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันยังส่งผลต่อเรื่องการเผาหนังสือด้วยถ้าเป็นคุณซันบีมนะครับผมโดนไฟจากมนต์บทนี้เผาหนังสือไปไม่เป็นไรครับผมก็คือปีศาจไม่สามารถใช้มนต์ของตัวเองเผาหนังสือของตัวเองได้นะครับแต่นึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดว่ายัง control ไม่ดีแล้วก็ไปให้เพื่อนพ้องมาขี่หลังม้าเหล็กที่เป็นร่างนี้ปุ๊บเนี่ยปล่อยไฟพาดขึ้นมาหนังสือของเพื่อนก็ไหม้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ม้าเหล็กก็ต้องฝึกฝนกับคุณซันบีมให้เต็มที่นะครับเพื่อที่จะใช้พลังนี้ได้อย่างเต็ม 100% เพราะว่าดูแล้วมันก็มีความทรงประสิทธิภาพมากๆเลยครับผมทีนี้เนี่ยมนต์บทนี้ความน่าสนใจคืออะไรรู้ไหมครับคือรูปแบบการโจมตีที่มีการจำแนกออกมาเป็น 5 แบบครับผมซึ่งรูปแบบการโจมตีทั้ง 5 อันเนี้นะครับผมจะบอกก่อนว่าผมอาจจะหารูปประกอบได้ไม่ครบนะครับแต่ก็จะบรรยายให้ท่านผู้ชมได้นึกภาพกันนะเนาะมาดูรูปแบบการโจมตีของ Dioemuru Shudoruku ที่ม้าเหล็กใช้พลังร่างเกาะแล้วก็พลังเปลวไฟที่ม้าเหล็กจะใช้ในการประยุกต์ในการต่อสู้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้รูปแบบแรกจะมีชื่อว่า wrapping ครับผมซึ่ง wrapping นะครับจะเป็นการม้วนตัวให้มีลักษณะเป็นกงล้อเปลวเพลิงนะครับแล้วก็จะสามารถทำให้เปลวไฟพุ่งออกจากกงล้อเปลวไฟของม้าเหล็กอันนี้นะครับผมทำให้การโจมตีมีการแผ่กว้างไปได้นอกจากนั้นแล้วม้าเหล็กที่ม้วนตัวเนาะไม่ใช่ม้วนตัวปล่อยพลังเปลวไฟขยายออกไปอย่างเดียวแต่ว่าก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าไปข้างหลังไปซ้ายไปขวาอะไรพวกนี้เพื่อที่จะโจมตีศัตรูเป็นวงกว้างได้ด้วยเหมือนกันครับรูปแบบที่2นะครับจะมีชื่อว่าบล็อกนั่นเองครับผมซึ่งบล็อกก็ง่ายๆเลยนะครับเป็นการปล่อยเปลวไฟออกมาแล้วทีนี้เนี่ยเปลวไฟมันจะเป็นเหมือนลักษณะของกำแพงซึ่งเป็นกำแพงไฟที่โผล่มาด้านหน้าเพื่อป้องกันการโจมตีจากอีกฝ่ายหนึ่งมาแล้วก็เป็นกำแพงที่มีขนาดค่อนข้างกว้างแล้วก็สูงแล้วก็ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามารถที่จะปกป้องเพื่อนพ้องเป็นวงกว้างก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับและรูปแบบที่3คือ Javelin ครับ Javelin นะครับผมฟังชื่อแล้วก็พอจะ get เนาะว่าตัวของม้าเหล็กร่างนี้เขามีเขาที่แหลมคมมากๆซึ่งอันนี้แหละครับก็เป็นการหุ้มเปลวไฟไว้ที่ส่วนเขานี้แล้วก็พุ่งเข้าโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งเปรียบเสมือนเป็นการใช้หอกพุ่งเข้าโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้นั่นเองครับและรูปแบบที่4นะครับผมคือ Trooper ครับ Trooper นะครับผมก็จะเป็นการสร้างร่างแยกของตัวเองที่มีลักษณะเป็นม้าเหล็กที่เป็นร่างไฟนะครับแล้วก็พุ่งเข้าโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้นะอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบการโจมตีที่ทรงพลังมากนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นการจำลองร่างม้าเหล็กขึ้นมาแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นน่ะเหมือนกับสับสนว่าเฮ้ยร่างม้าเหล็กอยู่ตรงนั้นแล้วเปลวไฟที่มันพุ่งมานี่คืออะไรก็เป็นรูปแบบการสร้างร่างเปลวเพลิงที่ก็ทำให้คาร์ดิโอนั้นน่ะเกิดการหวั่นกลัวนะครับว่าม้าเหล็กมันสามารถทำได้ขนาดนี้เลยและรูปแบบที่5ภายในการโจมตีของ Dioemuru Shudoruku นะครับคือ Lightning Arrow ครับผม Lightning Arrow ก็คือเป็นการสร้างเปลวเพลิงพุ่งเข้าโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งด้วยความเร็วแสงนะครับอันนี้ก็คือเป็นการโจมตีกระจายที่ว่าอย่างที่บอกนะถ้าม้าเหล็กสามารถควบคุมมนต์นี้ได้เนี่ยรูปแบบการโจมตีป้องกันที่บอกมาทั้ง5อันแบบเมื่อกี้คือจะทรงพลังแล้วก็สามารถเล่นงานอีกฝ่ายหนึ่งได้แบบมีประสิทธิภาพสุดๆเลยครับและมนต์บทต่อมามนต์บทที่4ชินชูรุกครับผม ชินชูรุกนะครับก็เป็นมนต์ที่ว่าได้มาในช่วงตอนการต่อสู้กับเคลียร์นั่นแหละครับอ่ะและทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นมนต์ระดับชินนะครับแล้วก็ด้วยการที่ว่าร่างกายของม้าเหล็กนะครับมันต้องแบกรับภาระในแง่ที่ตัวของเขาเนี่ยจะต้องแบบมีร่างกายที่แข็งแกร่งไปตามมนต์เสริมพลังที่เขามีเนาะซึ่งด้วยความที่ว่ามันเป็นมนต์ชูรุกทั้งหมดเนี่ยสื่อได้ว่ามันเป็นมนต์ลักษณะของการเสริมพลังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสังเกตว่ามนต์ของชินชูรุกก็จะมีรูปร่างของเกราะที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปกว่า Dioemuru Shudoruku นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยส่วนตรงบริเวณขามันก็จะมีส่วน booster ที่สามารถใช้ในการแบบคล้ายๆยิงไอพ่นเนาะเพื่อให้ม้าเหล็กนั้นน่ะสามารถที่จะบินกลางอากาศได้ครับผมซึ่งอันนี้ก็สามารถที่จะแบบมีความยืดหยุ่นในการต่อสู้ที่สูงมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับและนอกจากนั้นขนาดตัวของม้าเหล็กก็ยังขยายใหญ่ขึ้นขนาดที่ว่าถ้าเอาปีศาจกับมนุษย์รวมๆกันเนี่ยขี่ได้5คนเลยนะแล้วทีนี้นะครับร่างกายที่แข็งแรงแบบนี้นะก็สามารถที่จะแบกเพื่อนพ้องร่วมสู้กันได้หรือกระทั่งตัวเองก็สู้ด้วยความเร็วสูงกับอีกฝ่ายหนึ่งได้ที่คุณซันบีมก็มีการบอกไว้มันเป็นมนต์ที่เหมือนกับเป็นดาบสองคมสำหรับตัวม้าเหล็กครับว่าถ้าเกิดว่าม้าเหล็กใช้ไปเนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตถ้าร่างกายรับภาระของมนต์นี้ไปนานๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ไม่ใช่มนต์ที่แบบทรงพลังแล้วก็จะใช้นานๆได้ขนาดนั้นนะต้องมีข้อจำกัดในการใช้เพื่อเผด็จศึกแล้วก็ใช้เมื่อยามจำเป็นประมาณนั้นนะครับผมซึ่งในเรื่องการต่อสู้กับเคลียร์ที่ต้องมีการเดินทางข้ามประเทศนู่นข้ามเทือกเขานี่อะไรแบบนี้เนาะการเคลื่อนที่โดยที่มีม้าเหล็กเป็นพาหนะชั้นดีให้กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยถือว่าม้าเหล็กเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญมากๆของทีมคิโยมาโระเลยนั่นเองครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นมนต์4บทนะครับที่มีการใช้ให้เราเห็นถ้าเป็นในอนิเมะก็คือ3บทเท่านั้นแต่ว่าถ้าเป็นในมังงะก็คือจะมีมนต์ระดับชินที่เพิ่มเข้ามาด้วยซึ่งต่อไปก็จะเหลืออีกที่จะเล่าหลังจากนี้ซึ่งอีมนต์บทที่5นี่คุณต้องพูดจริงๆใช่ไหมเนี่ยนะครับบาโอเมรุเมรุครับผม ซึ่งบาโอเมรุเมรุนะครับอันนี้ข้อมูลสารานุกรมที่ผมดูเนี่ยเขามีการใส่เอาไว้ผมก็คิดในใจว่าเอ๊บาโอเมรุเมรุมันก็มีจริงๆในแง่ที่ว่าตอนอนิเมะนะครับมันจะมีการจินตนาการของม้าเหล็กว่าถ้าเขาได้เจอกับเจ้าของหนังสือของเขานะเจ้าของหนังสือของเขาก็จะมีการร่ายมนต์บาโอเมรุเมรุนี้เพื่อที่จะโจมตีเป็นลำแสงออกจากปากของม้าเหล็กใส่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับพอมาถึงจุดที่ว่าเรารู้มนต์ทั้งหมดของม้าเหล็กแล้วใช่ไหมมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าม้าเหล็กที่ผ่านมามนต์ของเขาเนี่ยไม่ได้มีการพ่นมนต์อะไรออกจากปากนะเป็นการพ่นไฟออกจากร่างกายอะไรทรงนั้นมากกว่าครับผมซึ่งอันนี้เป็นมนต์จินตนาการก็ข้ามกันไปเร็วๆมาที่มนต์บทต่อมามนต์บทแรกของเกม original เลยจะมีชื่อว่าชูดอลครับผมชูดอลนะครับจะเป็นมนต์ที่ว่าตัวของม้าเหล็กจะเรียกพลังโล่ออกมาเพื่อป้องกันการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งได้ซึ่งถ้าเป็นชื่อมนต์ของภาษาญี่ปุ่นที่แกะออกมาแล้วเนี่ยตรงท้ายอะครับมันจะมีคำว่าลูโดอยู่นะครับผมซึ่งไอ้คำว่าลูโดเนี่ยมันน่าจะมาจากคำว่าชิลูโดอะไรพวกนี้ในแบบคล้ายๆของราชิลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมนต์บทนี้ก็เลยเป็นมนต์ของการป้องกันโดยการใช้โล่ด้วยประการฉะนี้นี่แหละนะแล้วมนต์บทต่อมานะครับผมคือชูดอลเซนครับผมชูดอลเซนนะครับผมก็จะเป็นการที่ตัวม้าเหล็กเนี่ยยิงส่วนเขาจำนวนมากโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับซึ่งรูปแบบของการโจมตีเซนนะครับเซนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นแนวกระสุนศาสตร์นะคล้ายๆกันสึอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่ามนต์บทนี้เท่าที่ดูแล้วน่าจะต้องมีการใช้โกชูรุกก่อนนะให้ม้าเหล็กเขามีเขาของเขาเนาะแล้วก็ค่อยใช้มนต์บทนี้ในการโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้นั่นเองครับและมนต์บทต่อมาเลยคือ Gio ราชูรุกครับผม Jio Ra Shudoruku นะครับก็เป็นมนต์ที่ว่าเรียกส่วนเขาขนาดใหญ่พุ่งขึ้นมาจากผืนแผ่นดิน แล้วก็โจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับซึ่งตอนแรกมีคำว่า GO นะครับนึกว่าจะเป็นมนต์แนวแบบว่ารักษาอะไรอย่างนี้เนาะไม่ใช่รักษาครับเป็นการที่ว่าเรียกเขาออกมาโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งเท่านั้นเลย และมนต์บทต่อมากีกาโนชูรุกกีกาโนชูรุกนะครับก็จะเป็นการโอบหุ้มพลังเข้ามาที่ตัวของม้าเหล็กนะซึ่งภาพประกอบที่ดูเนี่ยดูแลจะโอบในร่างของโกชูรุกเนาะให้มีแบบออร่าแล้วก็พุ่งเข้าโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งก็เหมือนกับเป็นการพุ่งกระแทกแบบมีความรุนแรงที่มากยิ่งขึ้นก็ประมาณนั้นนะและมนต์บทต่อมาอีกอันหนึ่งนะครับคือบารูโดโฟรุสครับผมแหมพูดของกัชของทีโอของเคนโจเม่มายาวนานแล้วนะครับว่ามนต์บทเนี่ยมันเป็นมนต์ที่ม้าเหล็กเคนโจเม่ทีโอกัชเจ้าของหนังสือของพวกเขาเนี่ยร่ายร่วมกันในศึกการต่อสู้กับไวส์แมนในของ movie 1ปีศาจตัวที่101นะครับเป็นมนต์ที่มีการสร้างนกฟีนิกซ์สายฟ้าขึ้นมา แล้วก็พุ่งเข้าโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับเป็นมนต์ exclusive อีกอันหนึ่งที่ม้าเหล็กใช้ร่วมกับเพื่อนๆให้เราเห็นนั่นเองเนาะเพื่อใช้จัดการกับศัตรูตัวฉกาจแบบไวส์แมนได้นั่นเองครับหมดไปนะครับผมกับมนต์ที่รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ10บทด้วยกันเนาะของม้าเหล็กนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมมีความรู้สึกยังไงชอบมนต์บทไหนของม้าเหล็กนะไม่ว่าจะเป็นมนต์แบบว่าพื้นฐานเลยนะครับมนต์ที่มีการอัปเกรดขึ้นมามนต์ที่อยู่ในเกม original อย่างเดียวนะครับแม้ภาพประกอบจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็พอให้เห็นภาพนะว่าพอต่อยอดไปเป็นลักษณะของแฟรนไชส์ของเกมอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีการคิดค้นท่าที่มันสามารถโจมตีในรูปแบบอื่นๆได้บ้างอะไรเงี้ยก็จะมีตามในเกมที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องมนต์ของม้าเหล็กหรืออยากเสริมข้อมูลอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ